ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
กรุณาอยู่เงียบๆ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีซะอีก การปฏิเสธถูกลบล้าง ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์ กรุณาอยู่เงียบๆ ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย การปฏิเสธถูกลบล้าง พร้อมแล้ว
รวมตัว
นาอยู่เงียบๆ
รวมตัว
กรุณาปรบมือ
First blood.
ข้าได้ปลดปล่อยเจ้า
Double kill.
จากการมีชีวิตอยู่ กรุณาอยู่เงียบๆ ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
Dragon and Slayer have appeared.
ช่างเป็นภาระ
Dragon has been defeated. Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated. Double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
การปฏิเสธถูกลบล้าง ปลดปล่อยดวงวิญญาณ กรุณาอยู่เงียบๆ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่น่าเชื่อว่าข้าสายไปแล้วที่จะหนี
An Ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
การปฏิเสธถูกลบล้าง พร้อมแล้ว กรุณาปรบมือกรุณาอยู่เงียบ
An enemy has been defeated. You have been defeated.
ๆการได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม สายไปแล้วที่จะหนี กายเนื้อช่างเป็นภาระ ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กรุณาอยู่เงียบๆ
Enemy ultimate!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
การปฏิเสธถูกลบล้าง ดนตรีทำให้กรุณาปรบมือ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูก
You have defeated an enemy.
โจมตี
Your tower has been destroyed.
พร้อมแล้ว ปฏิเสธถูกลบล้าง
Dragon has been defeated. Slayer has been defeated.
กรุณาอยู่เงียบๆไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์ การปฏิเสธถูกลบล้าง
ป้อมเลน Dark ของเรา
An ally has been defeated.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่า
An enemy has been defeated.
ผู้แสดงที่ดีซะอีก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ สายไปแล้วที่จะหนี
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Double kill. Your tower has been Destroyed.
การปฏิเสธถูกลบล้าง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Shut down.
กรุณาปรบมือ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
พร้อมแล้ว สายไปแล้วที่จะหนี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
ดนตรีทำให้รู้สึกกับกรุณาปรบมือ
You have been defeated. You have defeated an enemy.
สายไปแล้วที่จะหนี พร้อมแล้ว ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยม
An ally has been defeated. You have been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮอีก
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Double kill.
การเลี้ยงช่างเป็นภาระ
Triple kill.
กรุณาอยู่เงียบๆ
Shut down.
สายไปแล้วที่จะหนี
Ace. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ พร้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
พร้อมแล้ว
The dragon has been defeated.
สำหรับแขกท่านนี้ พร้อมแล้ว
An enemy has been defeated. Bloodbath!
ข้าจะ สายไปแล้วที่จะหนี
Ultimate!
ปฏิเสธถูกลบล้าง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กรุณาอยู่เงียบๆ
An enemy has been defeated.
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
An ally has been defeated.
Nice assist.
Onslaught.
กายเนื้อทั้ง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
Bloodbath!
ยินดี ต้อนรับสู่วงออ
Your team has destroyed a tower.
เคสตราของข้า พ ร้อมแล้ว
ไม่มีใครหยุดข้าได้
การปฏิเสธถูกลบล้าง
Infinite Slayer has appeared.
กายเนื้อเจ้า
Prepare for the final battle.
เป็นภาระ ไม่น่าเชื่อว่าข้ากลายมาเป็นอาจารย์
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Dominating. Double kill.
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
Show me your pay.
Infinite Slayer has been defeated.
ที่นั่ง แถวหน้าเลยสำหรับแขกท่านนี้ การปฏิเสธถูกลบล้าง สายไปแล้วที่จะหนี กรุณาอยู่เงียบๆ การปฏิเสธถูกลบล้าง
An ally has been defeated.
ปล่อยดวงวิญญาณ
Legendary! Shut down!
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย กรุณาอยู่เงียบๆมีใครอยากตามเพื่อนไปอีกไหม
Dominating!
ไม่มีใครหยุดข้า
ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี ใช่ไหมล่ะ กรุณาปรบมื อ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีซะอีก
ถอย
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก สายไปแล้ว
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
Nice assist.
กายเนื้อช่างเป็นภาระ ไม่น่าเชื่อว่า
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down.
การปฏิเสธถูกลบล้าง พร้อมแล้ว กรุณาอยู่
You have defeated an enemy.
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีซะอีก ปลดปล่อยดวงวิญญาณ กายเนื้อช่างเป็นภาระ ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
Shut down.
สายไปแล้วที่จะ
You have defeated an enemy.
An enemy has been defeated.
สุดท้าย
Victory!